เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม 2025 หัวข้อ อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ ข้อพระคำหลัก 1 เทสโลนิกา บทที่ 5 ข้อที่ 17 17 จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ อ่านพระคัมภีร์ ลูกา บทที่ 18 ข้อที่ 1 ถึง 8 1 พระเยซูตรัสอุปมาเรื่องหนึ่งให้พวกเขาฟัง เพื่อสอนว่าเขาทั้งหลายควรอธิษฐานอยู่เสมอและไม่อ่อนระอาใจ 2 พระองค์ตรัสว่า ในเมืองแห่งหนึ่งมีผู้พิพากษาอยู่คนหนึ่ง เป็นคนที่ไม่เกรงกลัวพระเจ้าและไม่เห็นแก่มนุษย์ด้วย 3 ในเมืองนั้นมีหญิงม่ายคนหนึ่งมาหาท่านพูดว่า ขอให้ความยุติธรรมแก่ดิฉันในการสู้ความเถิด 4 แต่ผู้พิพากษาคนนั้นไม่ยอมทำจนเวลาผ่านไปนาน แต่ภายหลังเขานึกในใจว่า แม้ว่าข้าจะไม่เกรงกลัวพระเจ้าและไม่เห็นแก่มนุษย์ 5 แต่เพราะแม่ม่ายคนนี้มาทำให้ข้าลำบาก ข้าจะให้ความยุติธรรมแก่นางเพื่อไม่ให้นางมารบกวนให้รำคาญใจบ่อยๆ 6 และองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า จงฟังคำที่ผู้พิพากษาอธรรมคนนี้พูด 7 พระเจ้าจะไม่ประทานความยุติธรรมแก่คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้ คือพวกที่ร้องถึงพระองค์ทั้งกลางวันกลางคืนหรือ พระองค์จะทรงอดทนได้หรือ 8 เราบอกพวกท่านว่า พระองค์จะประทานความยุติธรรมแก่พวกเขาโดยเร็ว แต่เมื่อบุตรมนุษย์มา ท่านยังจะพบความเชื่อในแผ่นดินโลกหรือ เนื้อหา บทเรียนอย่างหนึ่งที่ผมเรียนรู้จากลูกๆสมาชิกของผมในขณะที่พวกเขาเติบโตขึ้นคือการยืนกรานในการขอสิ่งต่างๆ หากพวกเขาต้องการอะไรจากผม พวกเขาจะส่งน้องคนเล็กของพวกเขามาขอผมในบางครั้ง แม้กระทั่งในช่วงเวลาที่ผมอธิษฐานอยู่ ในตอนแรก ผมจะไม่เปลี่ยนใจ แต่ความยืนกรานของเขาขัดขวางการอธิษฐานของผม และผมถูกบังคับให้ตอบสนองคำขอของเขาเพื่อที่ผมจะได้มุ่งความสนใจไปที่การอธิษฐานของผม ในทำนองเดียวกัน พระเจ้าทรงตอบสนองต่อลูกๆของพระองค์ที่พึ่งพาพระองค์เพียงผู้เดียว และไม่มีทางเลือก หญิงม่ายในบทอ่านพระคัมภีร์วันนี้ได้โน้มน้าวให้ผู้พิพากษาตัดสินในคดีความของเธอ เพียงเพราะเธอยืนกรานในการขอของเธอ ในที่สุดผู้พิพากษาก็ตัดสินความให้ศัตรูของเธอแพ้คดี ลูกที่รัก อย่าเสี่ยงกับชีวิตการอธิษฐานของท่าน ให้จดบันทึกคำขอของท่านและคำตอบที่ท่านคาดหวังจากพระเจ้า เมื่อท่านขอด้วยใจจริงด้วยการวิงวอนและขอบพระคุณ ผมขอสัญญาว่าท่านจะได้รับพระพรที่เกินกว่าที่ท่านจะจินตนาการได้ ในพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระเยซู ประเด็นสำคัญ อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอจนกว่าจะเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้น